M A X.
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ครับสำหรับตูรายการ
วีอาร์สวนครับผมเอาละครับ
วีอาร์สวนครับ
คราวนี้ก็เป็น episode ที่ สอง แล้วนะครับ มาถึงได้ยังไงก็ยังไม่รู้เลย
แล้วตอนนี้เราอยู่หน้าที่ไหนครับเนี่ย
โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยครับผม
อ๋อโรงเรียนของเรานี่เองนะฮะ
เข้าใจผิดนะครับที่เห็นว่าพันอย่างเงี้ยคือจะเข้าใจว่ามันหนาวนะครับ ความจริงมันไม่หนาวเลย
ไม่หนาวฮะมันบ้าฮะพันพันคนเดียวแล้วร้อน
โคตรร้อนเลยครับ นะครับ วันนี้เราจะไปที่ไหนกันครับผม
สนามสุพัชราไสยสิครับ
เนื่องจากในงาน
จตุรมิตรครั้งที่ยี่สิบหกฮะ
ถูกต้องครับผม ก็จะเราจะคงคอนเซ็ปต์เดิมนะครับ เราก็จะสัมภาษณ์คนที่ดูดีนะครับ กี่คนก็ช่างมันครับ ใครดูไม่ดีนะครับ
กี่คนช่างมันนับเอาเองฮะ
เราไม่ให้คุณดูนะครับ
ไป พิธีการส่งส่งทัพออกไปรบศึกพม่ารามันครั้งนี้ก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี
ครับผม
นะเหมือนลักษณะนี้เรากองทัพของเราได้รับความพร้อมอย่างเต็มที่นะครับเชื่อว่าการศึกครั้งนี้เราน่าจะประสบชัยชนะเป็นยิ่งนัก เรียกว่าเราทุกคนได้มีใจพร้อมกันเป็นอย่างยิ่งที่จะออกไปแสดงพลังของเราการแสดงพลังของเราไม่ต้องทำร้ายใครครับแค่แสดงให้เห็นว่าเราเป็นสวนกุหลาบก็พอแล้วครับ
สนุกมากนะฮะกับวิธีการส่งคน
ไปลบกับ
ขึ้นบกนะฮะ
ไป
ต่อไปเราจะทำลายสิ่งกีดขวางของศัตรูฮะ
ซึ่งนั่นก็
กำลังใจฮะ เราจะส่งเสียงแผ่ส่งเสียงคำรามขู่ฮะกำลังใจเสียหายแน่นอน
สรุปเราดีหรือชั่วเนี่ย
เราเราดีสิฮะโรงเรียนเราเราดีเชื่อผม
ใจ โอ้
โหคันไหนวะ คันไปเฮ้ย ไปไปไหนล่ะครับ เอาพี่ตากล้องครับคันหน้าคันหน้าสุดพี่เดี๋ยวเดี๋ยวตากล้องตกรถ
ระวังแขนอย่าออกปิดประตูครับประตูประตู สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ สนามสุพัชลาไสยครับ ก็ข้างหลังนี้นะก็เป็นบรรยากาศของน้องๆที่กำลังจะเตรียมอุปกรณ์เพื่อขึ้นสแตนเชียร์ฝั่งสวนกุหลาบนะครับ ก็โหแลดูแบบกระตือรือร้นมากเลย เดี๋ยว วันนี้เหมือนเดิมครับมีหัวข้อพิเศษเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราไปดูหัวข้อกันเลยครับ
ข้อในวันนี้ ระหว่างการบูมที่รวดเร็ว กับการบูมที่เชื่องช้า นักเรียนชอบแบบไหนมากกว่ากัน การบูมที่รวดเร็ว S U พีสุราบการบูมที่เชื่องช้า S U A N ครับจากรายการ วี อาร์ สวนนะครับ ชื่ออะไรก่อนครับ
ณัฐพลครับเสรีชัยพงษ์ฮะเพื่อนเรียกเมาฮะ
เรื่องเมานะครับ
ครับ
ปกติอยู่สวนกุหลาบนี่อยู่ชุมนุมอะไรกันครับ
อยู่ศิลปะการเขียนครับ
ระหว่างบูมช้า บูมช้ากับบูมเร็วเข้าใจหรือเปล่าหัวข้อตรงนี้
ไม่เข้าใจฮะ
เช่นบูมเร็วเนี่ยก็อย่างเช่น S U A N U A สวนกุหลาบ
อ่าครับ
S U A N ชอบบูมแบบไหนมากกว่ากันทุกครั้งที่น้องๆเขาบูมกัน
ชอบบูมช้าฮะ
เพราะอะไรครับ
มันถ้าเกิดถ้าเกิดว่ามันเร็วเกินไปเนี่ย เราไม่รู้ใช่ไหมว่าเออน้องเขาพูดอะไรของแม่งวะ มันอาจจะดูไม่ชัดคนคนอื่นเขาฟังไม่รู้เรื่องคนเด็กสวนมันรู้อยู่แล้วมันพูดอะไรใช่ป่ะแต่บูมช้ามัน S U เต็มปากเต็มปอด
เข้ม
อ่าใช่แล้วฮะ
สามคำให้กับงานจตุรมิตรในครั้งนี้ครับ
คิดก่อนคิดก่อน สวนเอาแชมป์ครับ
ดีครับดีครับเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
การ วี อาร์ สวนนะครับอาจารย์อาจารย์แนะนำตัวหน่อย
อ่าครูชื่อครูชูชวนเปาอินหัวหน้าระดับชั้นม สาม
ผมมีคำถามจตุรมิตรครั้งเนี้ย ในการบูมสวนของ ของเด็กสวนเราเนี่ย อาจารย์เลือกระหว่างไหนระหว่าง ร้องช้าช้าชัดชัดๆชัดเจนทุกคำพูดกับ เร็วๆ ดังๆ มัน
ถ้า ช้าๆเนี่ยมันก็จะได้ยินชัดเจนความชัดเจนเกิด แต่ถ้าเร็วๆมันก็ มันก็สร้างความแปลกใจก็มีดีทั้งสองอย่าง
ๆ แบบไหนที่แบบ เหมือนแบบให้กำลังใจมากกว่าแบบดูฮึกเหิมกว่ากัน
ถ้าชัดชัดช้าช้ามันก็หนักแน่นแสดงความหนักแน่น แต่ถ้าเร็วๆถ้าฟังไม่รู้เรื่องมันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้หลักการมากนะ
โอเคสรุปคือช้าๆ น่าจะดีกว่า
น่าจะดีกว่า
โอเคครับขอบคุณครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเรามาจากรายการ วี อาร์ สวนนะ
อ่าฮะ
ในงานจตุรมิตรครั้งนี้
วีอาร์สวนครับได้เลยครับ
จะมีคำถามเกี่ยวกับการบูมสวนนะ มีอยู่สองทางเลือกจะเลือกอย่างไหนระหว่างบูมสวนแบบช้าๆชัดๆชัดเจนทุกคำพูดกับ เร็วๆดังๆมันกันไปข้างหนึ่ง
ผมชอบมันๆครับ
มันๆนะ
ครับ
เพราะ
ทำไมอะครับก็มันมันไงผมว่ามันมันอ่ะ
มันมัน
คิดได้แค่นี้ครับ อ๋อผมชอบช้าๆครับพอเลยเป็นคนแบบสไตล์ช้าฮะ ครับขอแบบว่าเน้นๆเม็ดเม็ดทุกเม็ด
ช้าๆเน้นๆ
ครับ
โอเคขอสามคำสำหรับจตุรมิตรครั้งนี้
มันมากนะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับเนี่ยครับ
อ่าเป็นใครครับ
อ่ามหกสวนกุหลาบ แม่คุณหน้าเหรอ นี่ดังอะตาย
อ๋อ <laughs> โอเค เรามาเข้าคำถามกันเลยเราจะถามเกี่ยวกับการบูมสวนของเด็กสวน
อ๋อบูมสวนเด็กสวน
อ่า มีให้เลือกระหว่างคุณชอบแบบไหนระหว่าง ช้าช้าชัดชัดๆชัดเจนทุกคำพูดกับเร็วๆดังๆมันๆ
เร็วๆดังๆมันๆผมว่ามันไวไงวัยรุ่นต้องไวไวไฟ
เพราะอะไร ไว แต่มันอาจจะไม่รู้เรื่องนะ
ไม่รู้เรื่องไม่เป็นไรเน้นอารมณ์กระแทกเข้าไป
โอเคขอสามคำสำหรับจตุรมิตรครั้งนี้ครับ
จตุรมิตร ครั้งนี้
สามสามคำสาม
สามคำด้วย โนหนอม
ฮะอันนั้นสองเอง
โน สองเองเหรอ อ๋อได้เลยเอาใหม่เอาใหม่นะ โนทะหนอม
โอเคครับอะไรคือโดนถนอมวะ
สวัสดีนะครับท่านผอก็วันนี้อาจารย์จากรายการ วี อาร์ สวนนะครับ ก็อยากจะมาถามความคิดเห็นของท่านผอว่ามีความคิดเห็นยังไงกับการแข่งขันครั้งนี้ว่าโรงเรียนเราเป็นยังไงบ้างครับ
การแข่งขันครั้งนี้ก็โรงเรียนสวนกุหลาบเราถือว่าได้มีความพร้อมโดยเฉพาะเรื่องของการเชียร์การแปลอักษรตลอดจนทั้งนักกีฬาที่เราได้มีโอกาสเก็บตัวและเข้าค่ายนักกีฬาของเราก็ค่อนข้างจะมีความสมบูรณ์พร้อมที่สำคัญก็คือเรามีศิษย์เก่าที่เป็น โค้ชแล้วก็เป็นผู้จัดการทีมโดยเฉพาะคุณเนวินก็มุ่งมั่นทุ่มเทแล้วก็ทั้งผู้ปกครองก็ดีรวมทั้งตลอดจนครูอาจารย์ทุกคนนักเรียนทุกคนก็รู้สึก ตื่นเต้นกับปีนี้ว่าโรงเรียนของเราได้มีโอกาสเข้าชิงชนะเลิศในรอบสิบปีที่ผ่านมาเราก็ไม่เคยถึงโอกาสนี้ดังนั้นสิ่งที่พวกเราร่วมรักสามัคคีเสียสละกันในครั้งนี้ คงจะเป็นผลจากความตั้งใจแล้วก็ผลนี้น่าจะส่งผลความสำเร็จสู่การที่เราจะได้มีโอกาสได้ชนะเลิศของถ้วยพระราชทานในครั้งนี้
แล้วก็สิ่งที่ผอเอ่อประทับใจมากที่สุดเลยในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งอาจจะเป็นเชียร์หรือการแข่งขันผอประทับใจเรื่องอะไรมากที่สุดครับ
นะครับ สิ่งที่ประทับใจมากที่สุดก็คือความเป็นลูกสวนกุหลาบนะลูกๆทุกคน
ครับ
ตั้งใจทำงานทุ่มเทแล้วก็เสียสละ โดยที่ว่าสิ่งที่ มองเห็นนั่นก็คือความมีสปิริตมีน้ำใจ ซึ่งตรงนี้เป็นเป็นจุดแข็งที่อยากให้เป็นแบบอย่างกับรุ่นน้องๆทุกคนว่าเมื่อเวลาเราโตขึ้นมาอยู่ในโรงเรียนสวนกุหลาบทุกคนก็รักโรงเรียนแล้วก็เสียสละเพื่อโรงเรียนแล้วก็ทำเพื่อโรงเรียนเพื่อแผ่นดินนี้ที่พวกเรารัก แล้วก็อยากให้โรงเรียนสวนกุหลาบของเรานั้นเป็นโรงเรียนแห่งความรัก The School of Love ตลอดไป
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
มากนะครับ
ขอถามคุณเพชร
ครับผม
ครั้งที่สองแล้ว
มาสองครั้งแล้วเนี่ย
ขอถามว่า บูมสวนเนี่ยชอบยังไงระหว่างช้าช้าชัดชัดชัดเจนทุกคำพูดกับ เร็วๆดังๆมัน
ๆผมว่าเร็วๆดังๆมันๆ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่ามันแบบดูมีแบบเร็วอ่ะแบบเวลาแข่งบอลเงี้ยเฮ้ยเร็วๆเร็วๆอย่างงี้มันจะได้แบบเฮ้ย ยิงกันมันอย่างเงี้ยโอ้โหเชียร์มันเชียร์มันนะช้า
ๆงั้นขอสามคำสำหรับจตุรมิตรครั้งนี้
เอ่อขอหกศูนย์
ขอหกศูนย์โอเค
ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่มาอยู่ฝั่งสแตนของโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยอ่าซึ่งจะสังเกตเห็นว่าพิธีกรได้เปลี่ยนหน้าไปแล้วเพราะว่าพิธีกรคนเก่าครับพี่ธีรเจตของเราได้ทำการสละชีวิตตัวเองนะฮะไปนั่งเป็นสวัสดิการแถวอยู่ฝั่งตรงข้ามครับขั้นระหว่าง คริสเตียนกับสวนกุหลาบ เวลาเจออะไรพี่พี่แกก็จะโดนเป็นคนแรกครับปาคงปาขวดเอ็งลงเอ็มร้อยอะไรก็ คนแรก คริสเตียนนาวตีสวนกุหลาบต้องผ่านสวัสดิการครับพี่เจจะได้เป็นคนแรกที่รับศึก นะฮะ ก็ขอให้พี่เจโชคดีนะฮะบ๊ายบายบ๊ายบายพี่เจ
Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. Pick me up, pick me up, pick me up when you come back. Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. Pick me up, pick me up, pick me up, pick me up, wake me up, wake me up, wake me up when you come back. Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. I'll be here, I'll be waiting here for you. Pick me up, pick me up, pick me up when you come back. Until then, I will save this song for you. Now come back, now come back, now come back, I'll take it back. I'll be here, I'll be here, I'll be waiting here for you.